เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
การเข้าไปอยู่ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาในวัดเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่ทั่วไปไม่เว้นแม้แต่ชายหรือว่าหญิงไม่ว่าหนุ่มหรือสาวในสมัยก่อนคนที่จะไปอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านที่อยู่ตามชนบทเสียมากกว่าเพราะว่าจะมีเวลาว่างเว้นจากการงานที่ต้องทำตามฤดูกาลผิดกับคนเมืองที่ต้องมีเวลาว่างจริงๆเท่านั้นจึงจะสามารถทำได้และมักจะชอบเข้าไปปฏิบัติธรรมกันอยู่ตามสำนักสงฆ์หรือไม่ก็วัดป่าที่มีความสงบเงียบอย่างกับสำนักสงฆ์ที่อยู่ในบ้านเกิดของอาจารย์สุขที่เกิดขึ้นสมัยที่อาจารย์สุขแกได้บวชเป็นพระออกธุดงค์ไปมาแล้วจนทั่วทุกพื้นที่ในผืนป่าและเคยได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์หลายท่านหลังจากที่รอนแรมออกธุดงค์อยู่กลางป่าลึกอยู่หลายปีจนได้ข่าวว่าพ่อของท่านเริ่มเจ็บป่วยจึงได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านเกิดและได้ตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นมาอยู่ที่ชายป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านจะได้อยู่ดูแลโยมพ่อและโยมแม่อยู่ใกล้ๆได้สะดวกจนเมื่อผ่านไปเกือบ3 พรรษาร่างกายที่เริ่มชรามากขึ้นของโยมพ่อก็ไม่อาจจะทนทานต่ออาการเจ็บป่วยที่เรื้อรังได้ตามธรรมชาติโยมพ่อก็ได้จากไปด้วยอาการสงบเหลือแต่โยมแม่ที่ต้องอาศัยอยู่เพียงคนเดียวลำพังก็เพราะว่ามีลูกชายเพียงคนเดียวก็มาบวชเป็นพระเสียสุดท้ายอาจารย์สุขจึงจำใจต้องลาสิกขาออกมาจากการเป็นพระเพื่อจะมาดูแลแม่ที่แก่ชรามากขึ้นทั้งที่แม่เองก็ไม่อยากจะให้สึกออกมาเพราะเห็นว่าบวชมานานมากแล้วแต่ก็ไม่อาจจะลังเจตนาของอาจารย์สุขได้จะได้ไม่เป็นที่ครหาของชาวบ้านในหลายๆเรื่องอันที่จริงชาวบ้านก็ไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นต่างก็ให้ความนับถืออาจารย์สุขกันทุกคนและยังเรียกว่าอาจารย์สุขกันจนติดปากแม้ว่าจะสึกจากการเป็นพระมาแล้วแต่ด้วยตัวของอาจารย์สุขเองแกคิดไปไกลถึงการข้างหน้าว่าอาจจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้ช่วงที่อาจารย์สุขสึกออกมาก็เริ่มมีพระมาอยู่แล้ว 2-3 รูปชาวบ้านแถบหมู่บ้านใกล้เคียงก็ชอบมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนั้นรวมทั้งชาวบ้านที่มาจากต่างถิ่นด้วยก็เพราะว่าที่สำนักสงฆ์มีทำเลที่เงียบสงบและติดกับผืนป่าใหญ่และคนที่มาอยู่ประจำคอยช่วยดูแลเก็บกวาดสำนักสงฆ์ก็คือชาวบ้านต่างถิ่นที่บวชเป็นแม่ชีมาแล้วนั่นเองซึ่งเป็นหญิงวัยเกือบ50 ปีที่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนแต่ไม่ค่อยมีใครสนใจอะไรมากนักก็เพราะว่าไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายอะไรต่างก็อยู่กันไปตามประสาคนบ้านนอกที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยและมีน้ำใจต่อกัน ผ่านไปเกือบ5 ปีที่อาจารย์สุขสึกออกมาจากการเป็นพระมาดูแลผู้เป็นแม่ก็ยังได้เข้าไปปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนาไม่เคยขาดเหมือนสมัยที่ตนเองยังเป็นพระอยู่ ภายในสำนักสงฆ์ที่มีพื้นที่กว้างใหญ่จะมีชาวบ้านไปสร้างกุฏิที่พักไว้ให้อยู่ห่างๆกันหลายหลังด้วยกันเพื่อให้คนที่เข้าไปปฏิบัติธรรมและค้างคืนได้พักส่วนกุฏิของแม่ชีที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่ขาวจะอยู่ไกลออกไปจากกุฏิที่พักของพระและอยู่ทางท้ายวัดหรือว่าท้ายสำนักสงฆ์ที่ติดกับผืนป่าใหญ่การเข้าไปอยู่ปฏิบัติธรรมในสำนักสงฆ์ไม่ค่อยมีใครพูดคุยสุงสิงกันมากนักนอกเสียจากเวลาที่พระจะออกไปรับบิณฑบาตและช่วยกันไปรับข้าวปลาอาหารจากญาติโยมมาฉันหลังเสร็จสิ้นภารกิจก็แยกย้ายกันไปออกปฏิบัติภาวนาบำเพ็ญเพียรของตนเองอาจจะมีพูดคุยกันบ้างในช่วงที่ติดขัดในเรื่องของการปฏิบัติก็จะไปปรึกษาแลกเปลี่ยนกันบ้างตามปกติธรรมดาและโดยตัวของแม่ชีเองเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาสุงสิงกับใครก็เลยไม่ค่อยมีชาวบ้านรู้เรื่องส่วนตัวของแม่ชีมากนักและต่างคนต่างก็ไม่มีใครสนใจอะไรกันอีกชาวบ้านจากต่างถิ่นก็แวะเวียนเข้าไปปฏิบัติธรรมไม่เคยขาดจนช่วงหลังๆเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเมื่อมีชาวบ้านต่างถิ่นมาตามหาญาติที่หายตัวไปอยู่บ่อยๆล้วนแล้วแต่บอกว่าทุกคนที่หายไปมาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งนั้นและไม่ได้กลับไปอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าหายตัวไปไหนและช่วงหลังๆตัวแม่ชีเองก็เริ่มจะไม่ค่อยออกไปจากท้ายวัดหรือไม่ก็ 4-5 วันจะออกไปสักทีหนึ่งแต่ก็ยังไม่เป็นที่สังเกตอะไรมากนักเพราะว่าเรื่องกินอยู่ไม่ได้ยุ่งยากกับคนที่ปฏิบัติธรรม ผลไม้รากไม้ที่อยู่ท้ายวัดที่ชาวบ้านได้ปลูกแซมเอาไว้ในป่าก็ยังพอได้เก็บหาได้กินได้ตัวแม่ชีกับอาจารย์สุขเองก็ไม่ค่อยจะสนิทสนมคุ้นเคยกันมากนักแม้จะอยู่และเข้าออกที่สำนักสงฆ์อยู่เป็นประจำต่างคนต่างก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของกันและกันมากอาจารย์สุขนั้นแกเคยบวชและออกธุดงค์ไปจนทั่วและเคยได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ที่มีอาคมขลังอยู่หลายรูปด้วยกันแม้แต่ต่อมาจะสึกจากการเป็นพระไปแล้วก็ยังบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่เคยขาดพลังจิตสมาธิย่อมไม่ธรรมดาตัวของแม่ชีเองก็เป็นแม่ขาวมาจากที่อื่นก่อนที่จะมาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่รู้ว่าบำเพ็ญเพียรภาวนามานานมากแค่ไหนหรือมีพลังจิตสมาธิเข้มแข็งมากแค่ไหนแล้วด้วยการหายตัวไปของชาวบ้านต่างถิ่นที่เข้ามาปฏิบัติธรรมคนในหมู่บ้านไม่มีใครรู้แม้แต่คนเดียว เมื่อเริ่มมีคนมาตามหาคนหายกันมากขึ้นชาวบ้านก็เริ่มจะแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นหากว่ามีคนมาหายตัวไปที่สำนักสงฆ์จริงแล้วคนพวกนั้นหายไปไหนกันและทำไมคนในหมู่บ้านไม่มีใครรู้หรือว่าไม่มีใครหายไปแม้แต่คนเดียวเหมือนจะเป็นการเลือกเอาเฉพาะคนแปลกหน้าที่มาจากต่างถิ่นเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายหรือว่าระแคะระคายอะไร นั่นยิ่งทำให้ชาวบ้านเริ่มสงสัยกันมากขึ้น เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรไม่เคยมีเรื่องของคนหายตัวมาก่อน และที่ท้ายวัดก็ไม่ค่อยมีใครเคยเข้าไปมากนัก นอกจากแม่ชีที่อยู่ประจำเพียงคนเดียวเท่านั้น มีการเข้าไปตามหาคนที่หายไปในป่า ก็เลยออกไปจากท้ายวัดอยู่พอสมควร และหลายครั้งด้วยกัน แต่ก็ไม่พบอะไรผิดสังเกต จนเมื่อครั้งหลังๆที่เข้าไปลึกเกือบๆสัก3 กิโล ถึงได้พากันไปเจอกับเศษซากกระดูกของคนตายเข้า รวมแม้กระทั่งเศษซากของสัตว์ป่ารวมอยู่ด้วย และไม่ใช่มีแค่ซากสองซาก โครงกระดูกนั้นกาดเกลื่อนไปทั่วบริเวณ เหมือนกับว่าเหยื่อถูกลากมากินอยู่ในบริเวณนั้นเป็นประจำ ไม่เคยมีใครเข้าไปรู้ไปเห็นในเรื่องนี้ แม้แต่แม่ชีเองก็ไม่รู้ว่ารู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือไม่ เพราะคนที่หายตัวไปและไปตายอยู่ในป่า ยังไงก็คงจะต้องผ่านมาทางท้ายวัด ทำให้ชาวบ้านเกิดความสงสัยขึ้นมาไม่น้อย แต่ยังไม่ได้คิดว่าแม่ชีจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย เพราะคนที่เข้าไปตายอาจจะเข้าไปเอง จนอาจจะถูกสัตว์ป่าหรือไม่ก็เสือฆ่าตาย แต่ถ้าแม่ชีเห็นก็น่าจะบอกอะไรได้บ้าง แต่นี่กลับนิ่งเฉยไม่เดือดไม่ร้อนอะไรกับชาวบ้านด้วย แถมยังคอยหลบหน้าหลบตาชาวบ้าน จนข่าวของคนที่หายตัวไปและไปตายอยู่ในป่าทำให้ไม่ค่อยมีคนต่างถิ่นเข้ามาปฏิบัติธรรมเหมือนเช่นเคย ก็คงเหลือแต่ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านกับอาจารย์สุขเท่านั้น ที่ยังเข้าออกปฏิบัติธรรมในสำนักสงฆ์อยู่เป็นประจำ หลังจากนั้นไม่ถึงเดือน ก็ถึงคราวของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านที่หายตัวไป ที่พากันเข้าไปพบเจอเมื่อครั้งก่อน ก็พอจะรู้แล้วว่าคงจะเข้าไปถูกสัตว์ป่าฆ่าตาย เมื่อตามกันเข้าไปดู ก็พบว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่มันแปลกตั้งแต่ครั้งที่แล้ว แม้ครั้งนี้จะเหลือร่องรอยของเหยื่อให้เห็นบ้าง ว่าเป็นการกระทำของเสือแน่ๆ แต่บริเวณรอบๆนั้นกลับไม่พบร่องรอยเท้าที่บ่งบอกว่าเป็นเสือจริงๆ เมื่อช่วยกันหามเอาร่างของคนตายออกมาจากป่า ก็มีชาวบ้านบางคนแวะเข้าไปจะถามไถ่แม่ชีที่อยู่ในกุฏิเพราะคิดว่าอาจจะรู้เห็นอะไรบ้าง ทั้งเสียงพูดคุยของชาวบ้านที่ช่วยกันหามเอาศพคนตายออกมา รวมทั้งชาวบ้านคนที่ไปเรียกอยู่หน้ากุฏิก็ทำให้มีบางอย่างที่อยู่ในกุฏิของแม่ชี เกิดอาการตกใจกระโจนพรวดพราดหนีออกไปทางหน้าต่าง หายลับเข้าป่าทางด้านหลังไป สิ่งที่กระโจนหายไปนั่น ก็ทำให้ชาวบ้านต่างก็ตกใจเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นร่างของเสือลายพาดก่อน ต่างก็พากันรีบวิ่งไปเปิดกุฏิของแม่ชีดูกันวุ่น เพราะเข้าใจว่าเสือคงจะเข้ามาลากเอาแม่ชีไปกิน แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกคนก็ถึงกับผงะ เพราะว่าภายในกุฏิมีแต่กลิ่นเหม็นสาบสางคละคลุ้งไปจนทั่ว ไม่พบร่องรอยของแม่ชี หรือแม้แต่รอยเลือดที่คิดว่าจะมีอาการบาดเจ็บ ไม่รู้ว่าแม่ชีหนีไปก่อนหน้านั้นหรือไม่ แต่ชาวบ้านบางคนก็เกิดอาการสงสัย ว่าเหตุใดกุฏิแม่ชีถึงได้มีกลิ่นสาบสางน่าสะอิดสะเอียนขนาดนั้น หากว่าเสือเข้ามาเพียงแค่ไม่นานเท่าไหร่กลิ่นก็คงน่าจะจางหายไปแล้ว แต่นั่นมันกลับไม่ใช่ จนรุ่งเช้าชาวบ้านบางส่วนก็ยังพากันเข้าไปดูที่กุฏิก็ยังไม่เห็นว่าแม่ชีจะกลับมา ไม่รู้ว่าแม่ชีหายตัวไปไหน ชาวบ้านบางคนก็ยังได้ไปเล่าเรื่องราวที่ตนเองสงสัยให้กับอาจารย์สุขได้ฟังเพราะเห็นว่าอาจารย์สุขเคยเข้าไปธุดงค์อยู่ในป่ามาหลายที่อาจจะรู้เรื่องราวที่ตนเองสงสัยบ้างซึ่งก็คือเรื่องของเสือหรือที่สงสัยจริงๆก็คือเสือสมิงนั่นเองเพราะรู้สึกเกิดสงสัยแม่ชีขึ้นมาเนื่องจากว่าช่วงหลังๆเริ่มทำตัวแปลกๆและภูมิหลังไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของแม่ชีแม้แต่คนเดียวอาจารย์สุขไม่ได้ให้คำตอบใดๆก็เพราะว่าไม่แน่ใจแต่ก็รับปากว่าจะลองดูให้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะดูยังไงหลังจากที่ชาวบ้านกลับไปแล้วอาจารย์สุขก็ได้เข้าไปที่สำนักสงฆ์และได้ไปขุดเอาดินเหนียวที่อยู่ในป่าช้ามาได้เท่ากำมือในช่วงค่ำของวันนั้นเองอาจารย์สุขแกจึงได้เอาดินป่าช้ามาปั้นเป็นรูปควายธนูและปลุกเสกให้เหมือนดังมีชีวิตตามที่แกได้ร่ำเรียนมาใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงควายธนูที่ปั้นก็กลายเป็นควันพวยพุ่งออกไปทางหน้าต่างพุ่งตรงไปที่กุฏิของแม่ชีจังหวะที่แม่ชีแอบเข้ามาหลบอยู่ในกุฏิในช่วงกลางคืนเข้าพอดีเพื่อไม่ให้ชาวบ้านได้เห็นเมื่อทั้งควายธนูและแม่ชีประจันหน้ากันกุฏิทั้งหลังก็พังราบไม่เป็นชิ้นดีและร่างของแม่ชีไม่ได้เป็นคนอย่างเช่นเดิมอีกแล้วหากแต่ว่าเป็นเสือลายพาดกรที่มีดวงตาแดงฉานซึ่งมันเกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมอย่างแม่ชีนั่นเองที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าแม่ชีมีวิชาอาคมอะไรแถมยังเป็นอวิชชาที่ไม่มีใครยอมรับอีกด้วยก็เลยมาเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นในหมู่บ้านจนได้ แม้อาจารย์สุขเองที่ส่งควายธนูออกมาก็ไม่รู้เพียงแค่ต้องการจะส่งมาเพื่อกำลาบสิ่งชั่วร้ายตามที่ได้ร่ำเรียนมาเท่านั้นเสียงโครมครามพังลาบของกุฏิแม่ชีดังลั่นไปทั่วพระที่จำวัดอยู่ในวัดไม่มีใครกล้าออกมาดูเพราะว่ามันมีเสียงเสือร้องคำรามดังลั่นอยู่ด้วยชาวบ้านในหมู่บ้านไม่มีใครได้ยินเพราะว่าอยู่ไกลมากเสียงเสือสมิงกับควายธนูสู้กันอยู่เกือบชั่วโมงด้วยอำนาจพลังจิตและอาคมของทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครได้ง่ายๆอีกฝ่ายมาเพื่อล่าอีกฝ่ายสู้เพื่อให้ตัวเองนั้นรอดและต่างฝ่ายก็ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำจนถึงกับเลือดตกยางออกแม้แต่ฝ่ายเดียวต่างคนต่างก็เหนียวด้วยอาคมขลังของตนเองเสียงการต่อสู้ดังอยู่เนิ่นนานจนอึดอัดกับผู้ที่ได้ยินนั่นก็คือหลวงตาที่อยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนั้นอีกรูปที่ดูก็เหมือนกับหลวงตาแก่ๆทั่วไปหากแต่หลวงตาท่านก็มาจากต่างถิ่นและมาจำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์หลังจากที่อาจารย์สุขสึกไปได้ไม่นานเมื่อมาอยู่ท่านก็ไม่ได้ทำตัวให้เป็นจุดเด่นอะไรก็เลยไม่มีใครรู้ว่าท่านบำเพ็ญเพียรมานานมากแค่ไหนแล้วหรือแม้แต่มีพลังจิตตานุภาพมากแค่ไหนเสียงนั่นมันรบกวนเวลาของท่านที่เข้าสมาธิอยู่ท่านจึงได้ลุกออกไปจากกุฏิพร้อมกับถือบาตรที่มีน้ำมนต์อยู่ด้วยเดินดิ่งไปที่ท้ายวัดเมื่อไปถึงก็เห็นเสือสมิงกับควายธนูที่สู้กันเหมือนไม่มีใครอ่อนแรงลงแม้แต่น้อยหลวงตากระสาดน้ำมนต์โครมเข้าไปที่ร่างของทั้งสอง แล้วก็หันหลังเดินกลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ควายธนูกับเสือสมิงถึงกับหยุดต่อสู้กันด้วยความงุนงงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองไม่ทันได้เห็นหลวงตาด้วยซ้ำแต่ทั้งคู่ก็พุ่งกระโจนเข้าห้ำหันกันอีกครั้งและเพียงครู่เดียวเท่านั้นก็รู้ผลเขาอันแหลมคมของควายธนูก็ได้ลิ้มชิมเลือดของนางเสือสมิงจนได้ปลายเขาปักเข้าไปที่ยอดอกถูกเหวี่ยงกระเด็นหงายออกไปเมื่อนางเสือสมิงถูกน้ำมนต์ของหลวงตาเข้าไปแล้วเนื้อหนังที่ว่าเหนียว และเกิดขึ้นจากอวิชชาชั่วร้ายไสย์ดำก็ถูกน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์ออกไปจนสิ้นแต่ควายธนูกลับไม่ได้มีผลอะไรเมื่อเกิดบาดแผลขึ้นก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเหมือนทำให้รู้ตัวว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นอีกนางเสือสมิงก็รีบลุกพรวดพราดกระโจนหนีเอาตัวรอดไปทันทีแต่ก็ถูกควายธนูไล่ขวิดตามไปติดๆแบบไม่ลดละอย่างเอาเป็นเอาตายสุดท้ายก็กระเสือกกระสนเข้าไปตายอยู่ในป่าจุดเดียวกันกับที่มันลากเอาเหยื่อเข้าไปกินนั่นเองหลังจากที่แม่ชีเสือสมิงตายร่างก็กลับคืนมาเป็นคนเหลือเพียงแค่คนครึ่งเสือเท่านั้นโดยที่ท่อนล่างยังเป็นเสืออยู่จนรุ่งเช้าพระที่ออกไปรับบิณฑบาตจึงได้บอกกับญาติโยมว่าเกิดอะไรขึ้นและตามเข้าไปดูช่วงสายๆชาวบ้านก็พากันไปดูที่กุฏิของแม่ชีก็พบว่าพังราบไม่มีชิ้นดีกับร่องรอยการต่อสู้ที่ต้นไม้ล้มระเนระนาดเต็มไปหมด กับร่องรอยของเลือดกองใหญ่และที่หยดเป็นทางเข้าไปในป่าก็เลยพากันเดินตามรอยเลือดนั่นเข้าไปจนไปพบเข้ากับร่างของแม่ชีที่นอนตายอยู่ในสภาพที่เป็นคนครึ่งเสือกับหุ่นปั้นควายธนูที่ตกหล่นอยู่ใกล้ๆกันทุกคนก็เลยเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอธิบายอะไรกันอีก ชาวบ้านที่ไปคุยกับอาจารย์สุขเข้าใจว่าควายธนูนั่นเป็นของอาจารย์สุขแน่ๆส่วนคนอื่นๆไม่มีใครรู้และไม่มีใครรู้เรื่องราวของหลวงตารูปนั้นแม้แต่คนเดียวรวมแม้กระทั่งอาจารย์สุขเองก็ตาม
ไว้พบกันใหม่ <laughs>